ถ้าคุณคิดว่าการไปเรียนที่ออสเตรเลียจะมีเพียงแค่ซิดนีย์และเมลเบิร์นคือคำตอบของคุณเท่านั้น คุณคิดผิดค่ะ หลายคนเลือกเมืองใหญ่ เพราะว่าต้องการมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหรือว่า ranking สูง แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือค่าครองชีพที่สูงขึ้น และการแข่งขันก็สูงขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่ายังมีอีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่เป็นเมืองที่น่าสนใจสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย นั่นก็คือบริสเบนค่ะ บริสเบนเองนะคะมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็น top สิบห้า ของออสเตรเลียด้วย นั่นก็คือ คิว ยู ที Queensland University of Technology มหาวิทยาลัยที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเรียน สงบ ปลอดภัยและที่สำคัญค่าครองชีพถูกกว่าเมืองใหญ่อีกด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า คิว ยู ที จะเปิดโอกาสให้คุณได้มากน้อยขนาดไหน แล้วเรามาเจอกันในงานเปิดโลกเรียนต่อออสเตรเลียกับ คิว ยู ที ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ที่โรงแรม Ibis Hotel สีลม เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วเจอกันในงานค่ะ